สี่ ประตู แอล ที แซด เชฟโรเลตนะครับ ตัวท็อปสุดนะคันนี้ สภาพเหมือนรถใหม่ป้ายแดง ปี สองพันสิบแปด เลยนะ วิ่งน้อยสภาพเหมือนรถป้ายแดงนะ สำหรับรถคันนี้นะครับพี่อาร์ตบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้สุดๆนะ ด้วยราคานะครับเหลือแค่นี้นะฮะแล้วก็คันนี้แทบไม่มีริ้วรอยมาเลยนะครับ ใหม่มากๆ ออปชั่นเยอะที่สุดนะครับ แอล ที แซด นะ คันนี้ตัวท็อปสุด คันนี้เป็นรถสีน้ำตาลนะครับ เจ้าของเดียวป้ายแดงนะครับ รถใหม่ออกห้างนะฮะ มาเป็นมือสองราคาคันนี้นะครับ เหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท็อปสุดเบาะหนังนะครับ คันนี้เป็นเบาะหนัง สีเทานะฮะสำหรับออปชั่นนะครับ ไม่พูดเยอะนะฮะ คันนี้เป็นออปชั่นตัว แอล ที แซด ท็อปสุดอยู่แล้วนะครับ ไม่ขออธิบายรายละเอียดอะไรมากมายนะครับสำหรับท่านที่อยากมีรถนะครับ คันนี้ สี่ ประตูราคาสุดคุ้มนะเชฟโรเลตยังน่าใช้อยู่ไหม ยังน่าใช้อยู่มากนะครับ ตอนนี้รถเริ่มหายากแล้วนะ สภาพนี้เหมือนรถป้ายแดงนะครับ รถวิ่งน้อย ช่วงล่างแน่นๆนะครับ ผ่านการตรวจสอบจากบริษัท Inspection เรียบร้อยนะครับ รับประกันเครื่องนานสูงสุด เครื่องเกียร์กล่องนะ อีก สอง ปีนะครับ สรุปนะครับ ราคาขายเพียงแค่ สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น เครดิตมีหรือไม่มีนะฮะ ติดต่อเข้ามาได้สอบถามเข้ามาได้นะครับ งวดถูกแน่นอนคันนี้สนใจติดต่อพี่อาร์ตได้นะครับ ทาง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด หก หก เก้า ห้า และทาง YouTube Channel ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ หรือจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสอง